สร้างวิดีโอ TikTok Shop กันดีกว่านะคะ ไปที่ตะกร้านะคะ อันดับที่สองนะคะ จากนั้นให้เข้าคำว่าเข้าสู่ค่ะ ขวามือนะคะ อันนี้ไปที่ค่าคอมก็คือค่าคอมครั้งแรกที่พี่ปุ้ยได้รับมาค่ะ ลงทุนศูนย์บาทโดยการเป็นนายหน้านะคะ ใน TikTok Shop นะคะ เห็นหน้านี้นะคะให้เลื่อนลงนะคะ มาตรงโปรแกรมสร้างวิดีโอค่ะ จากนั้น TikTok บอกให้เลือกสินค้าหนึ่งรายการ แล้วเลือกมาหนึ่งรายการแล้วกดถัดไปค่ะ TikTok ก็ทำให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ อัปโหลดนะคะสร้างกดสร้างวิดีโอค่ะ นี่คือวิดีโอที่ TikTok ทำให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ TikTok Shop ทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ให้กด Hashtag นะคะ แล้วก็กดคำที่ตรงกับที่เราได้อัปโหลดวิดีโอนะคะ Hashtag จะช่วยเปิดค่าการมองเห็นต่างๆของเรานะคะ ให้ทุกคนนะคะสามารถเห็นข้อความเรานะคะ ถ้าคุณมีเพื่อนที่มีคนรู้จักเยอะๆ ก็สามารถแฮชแท็กไปได้นะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ค่ะ ฝากกดหัวใจพี่ปุ้ยด้วยนะคะ คนน่ารักทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันการลงสินค้าของ TikTok Shop ของเราจะลงแบบไหนนะคะ เดี๋ยวพี่ปุ้ยมาสอนอีกรอบนะคะ โดยการที่เรามีร้านค้าของเราเองทำแบบไหนนะคะ